สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาท่านผู้ชมครับ มาชมท่อนพันธุ์แพงโกล่าพร้อมปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะปลูกเองครับในอายุท่อนพันธุ์52 วัน ท่อนพันธุ์อายุ52 วันนะครับ อายุ52 วันแพงโกล่า นี่เป็นต่อแรก ดูครับ พร้อมปลูกมากดูครับ ดูตาม ข้อตามตาเนี่ยรากออกมาแล้วนะครับนี่หญ้าแพงโกล่า หญ้าแพงโกล่าเป็นพืชที่กึ่งตั้งกึ่งเลื้อยนะครับดูครับ นี่ผมตัดเสร็จเมื่อกี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลงอีกแปลงหนึ่งแล้วก็จะติดตามว่าอายุ แพงโกล่าประมาณ 50-60 วันนี่อัตราการงอกนี่มันจะดีกว่าที่จะมีอายุไหมครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันครับท่านใดที่มีความรู้การปลูกหญ้าก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับเป็นหญ้าแพงโกล่าอันนี้ผม คนที่ติดตามผมก็ตรงนี้ผมที่ปั่นตอนดินชื้นๆแฉะๆฝนตกมาผมก็ปั่นเลย ก็เสียมันก็คือดินก็ไม่ค่อยเสมอกันนะครับถ้าเป็นดีๆก็ดินชื้นๆแบบนี้ครับเวลาปั่นโรตารี่รถไถนี่มันจะดิน มันจะเสมอกันเวลาเราเก็บเกี่ยวแบบนี้มันจะง่ายนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ นิดหน่อยๆครับนี่ก็สวยครับ พร้อมปลูกครับนี่ ประมาณนี้ครับอายุ52 วัน ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ไม่ถึงหนึ่งงานนะครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ก็หว่านแล้วก็ ใช้โรตารี่ปั่นเลยตอนนี้ผมหว่านหนาหน่อย กลัวไม่เกิดตอนแรกก็เกิดแบบบางๆครับ พอเริ่มมีอายุเขาก็ เลื้อยครับเลื้อยก็แตกตาม ข้อครับ โอ้ก็ดูต่อสองครับอันนี้ต่อแรกครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อสองให้ดู หน้าปลูกครับหญ้าชนิดนี้ครับ ไม่แข็งครับอ่อนนิ่มไม่มีขนครับ น่าปลูกมากครับ ตัวนี้นี่ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าดินมันดำดีแล้วครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับดูอีกทีครับ ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> นี่ครับ อาจจะมีวัชพืชหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อสองก็ ไม่ค่อยมีแล้ว นี่ นิ่มมากครับดูครับ นี่ครับข้อดีของมันคือกินไม่ทันก็ทำหญ้าแห้งได้ครับทุกวันนี้ก็80 100 บาทนะครับต่อก้อนนะครับไม่ใช่ว่า 30-40 บาทเหมือนฟางนะครับแพงนะครับ ก็ลองศึกษาดูครับ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ